Soap ด้วยนะคะ ก็ฝากทุกคนก็แล้วกันนะคะ ฝากทุกคนเข้าไปเป็นกำลังใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่ 0927947526 0923924458 Line @TPSkinOfficial ทักเข้าไปหาน้องแอดมินนะคะง่ายมาก ทักเข้าไปแป๊บเดียวน้องแอดมินก็ตอบมาแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าน้องแอดมินจะตอบช้าไม่ต้องกลัวหรอก ทุกครั้งที่เวลาเราทักเข้าไปหาแอดมินนะ ไม่ถึง 10 นาที เดี๋ยวเขาก็ตอบกลับมาละ แล้วโปรต่างๆ แค่แท็กเข้าไปว่าแค่เขียนเข้าไปว่าขอโปรอย่างเงี้ย เราก็จะรู้หมดว่าโปรมีอะไรบ้างเนาะตรงนั้นนี่ง่ายมากกับการที่ไปขอโปรน้องแอดมิน เราอยากได้อะไรเราก็สั่งซื้อตรงนั้นนะคะ แล้วก็ช่วยกันเนาะ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่องมนโอมชาแนลป้าแตนชาแนลแล้วก็ช่องไทเกอร์โอมเข้าไปให้กำลังใจชมคลิปย้อนหลังโดยที่ไม่ข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังใจและก็ให้กำลังใจกับลุงช่างและป้าสวนผักเนาะอย่างน้อยที่สุดรายได้ส่วนนี้แหละที่จะ support ลานองค์ปู่รายจ่ายทุกอย่าง วันก่อนก็เห็นดีใจนะ ดีใจที่ป้าบอกว่าเป็นไทยแล้ว ที่เห็นรถคือซื้อรถมา7 ปีอ่ะผ่อนเดือนละ9,000กว่า คิดดูว่า7 ปี9,000กว่าไม่ใช่น้อยๆนะ ยิ่งถ้าเป็นช่วงนี้ก็พอจะมีรายได้เนาะกับการที่มีบริษัท แล้วก็กับทำช่อง YouTube ก็พอจะ support ตรงนั้นพอจ่ายได้โดยที่ไม่ขัดสนอะไรเนาะก็ถือไม่ขัดสนอะไร แล้วก็รายจ่ายก็เยอะทุกอย่างก็เยอะไม่ว่าจะเป็นค่าทนายต้องขึ้นศาลอีกเนี่ยวันที่ 13เนี่ยพวกเราต้องช่วยกันแล้วนะคะ ทุกคน ที่วันที่ 13 ที่เมษาที่จะถึงเนาะก็เข้าไปฟังแอดอิสระก็สบายใจนะ เข้าไปฟังป้าอุ้ยอิสระสบายใจขึ้นป้าอุ้ยบอกว่าศาลนี้ไม่ว่ามันจะลงยังไงก็ไม่มีผลหรอก เราก็ต้องไปนู่นศาลฎีกา ถ้าไปศาลฎีกาแล้วตรงนั้นคือจบอย่างก็เหมือนคุณนรินทร์เชื้อคมตาใช่ไหมนรินทร์เชื้อคมตาก็ไปจบที่ศาลฎีกา นี่ก็เหมือนกันของลุงช่างก็ต้องไปจบที่ศาลฎีกาถึงแม้ว่าตรงนี้ตรงศาลอุทธรณ์เนี่ยถึงแม้จะลงว่าไม่ถึงแม้ว่าไม่ก็เราก็ต้องสู้ต่อถ้าเขาอุทธรณ์ถ้าว่าใช่ต้องลงเราก็สู้ต่ออย่างเงี้ยเราก็ต้องอุทธรณ์อยู่แล้วเนาะก็ไปจบที่ศาลฎีกาพอไปฟังแอดอิสระพูดใจชื้นขึ้นมานะทุกคนใจชื้นขึ้นมา ก็ดีใจดีใจที่อย่างน้อยที่สุดลุงช่างก็ไม่ต้องกลัวอะไร ไม่ต้องคิดอะไรมาก เราก็ยังดีใจที่ว่าถ้าเรายังต่อสู้กันต่อไปอย่างเงี้ย เรายังได้ต่อสู้ เราก็ไม่ถึงกับทางตันเนาะเราไม่ถึงกับทางตัน เราก็ยังมีวันว่าได้ต่อสู้กันอยู่ เพื่ออย่างน้อยที่สุดก็ พวกเรานี่แหละจะได้สบายใจใช่ไหมเนาะ โอ้ยเม้นมันค้างเนาะ เขาก็วางมาแล้วตามลิงก์นะคะ ทุกคนตามลิงก์ถ้าใครสนใจสั่งซื้อสินค้าก็ตามลิงก์นี่เลยนะคะ ทุกคน นี่แหละที่ครูมนตรีวางให้นี่แหละนะคะ ก็ ไม่อ่านนะคะ ไม่อ่านเพราะว่าอ่านแล้วมันจะจบแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะทักทายกันก่อนคุยกันก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคน เดี๋ยวเลื่อนมาก่อนเลื่อนมาก่อน เขาทักทายกันอยู่ อ้าวโอเค มาถึงครูมนตรีทักเมกกี้นะคะ แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนต่อไปนะคะ ก็ฝากนี่แหละที่ครูมนตรีวางมานะคะ ทุกคนวางมาก็แคปตรงนี้เลย แล้วก็เวลาเราอยากจะได้สิ่งใดก็สั่งซื้อเข้าไปได้ไม่ แม่ใบพ่อสวัสดีครับอ๋อค่ะค่ะค่ะ นะ เราอยากได้อะไรแล้วก็กดเข้าไปตรงนั้นที่จริงถ้าพูดถึง กันแดด เพราะว่าใช้ที่สุดก็คือกันแดดกับสบู่ฮันนี่โซฟนี่แหละ กาแฟก็กินกาแฟดำเนาะไม่ได้กินกาแฟของลุง คือ มันใช้ได้คุ้มมาก คุ้มมากกับกันแดดนี่นะคือไม่ได้ใช้น้อยๆนะบีบคือบีบจากตรงปลายนิ้วนี่แหละมาถึงตรงข้อสองข้อมือนี่แหละแล้วก็แปะแปะ 4-5 จุดนี่แหละ ก็ละเลงเต็มหน้านั่นแหละขาวโพลนเลยเคยเอาโชว์ ในคลิปช็อตแล้วล่ะก็ทำอย่างนั้นนะคะทำอย่างนั้น ก็ดีมากเลยนะดีมากเลยคือมันแต่มันไม่ได้ทาบ่อยๆนะวันละครั้งแค่นั้นเองมันเลยไม่เปลืองเราไม่ได้ไปไหนนะอยู่แต่บ้าน เราไม่ได้ไปออกไปไหนไม่ได้ไปทำงานไม่ได้ไปตากแดดตากร้อนอะไรก็อยู่แต่ในบ้านทำงานก็บ้านจุกจิกจุกจิกแบบนี้แหละก็เลยอยู่ใช้ได้นานใช้ได้นานทีเดียวนะคะทุกคนก็ฝากด้วยนะคะฝากด้วย